ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ เสียงกระซิบของวิญญาณ ที่จะพาคุณไปล้วงลึกเรื่องเล่าผีไทยหลอนๆ แบบไม่เหมือนใคร วันนี้ผมตั้มครับ
และแพรวาค่ะ พร้อมจะหลอนไปกับทุกคนเหมือนเดิม
วันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันต้องบอกเลยว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดานะ มันคือเรื่องของบาป คำว่าผีในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่สิ่งลี้ลับ แต่คือผลลัพธ์ของความอยาก ความโลภ และการไม่รู้จักพอ เรื่องนี้มีชื่อว่าบาปกินคน เป็นแนวผีไทยที่ใช้โครงสร้างแบบการมองหลายมุมมอง หรือ multiple พี โอ วี ซึ่งแต่ละตัวละครจะเล่าเรื่องในแบบของตัวเอง และที่น่ากลัวก็คือ เรื่องนี้จบแบบพลิกล็อกสุดๆ โดยไม่มีการปลดปล่อยวิญญาณใดๆทั้งสิ้น
แค่ชื่อก็น่าขนลุกแล้วอะพี่ตั้ม แถมยังเล่นกับผ้ายันอีก เป็นของที่คนไทยส่วนใหญ่เคารพบูชา แต่เรื่องนี้กลับเอามาเป็นจุดศูนย์กลางของความสยอง แล้วพี่ตั้มเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่า โดยรวมเรื่องมันเดินเรื่องยังไงอะ
ได้เลย เรื่องมันเริ่มจากไก่ ยูทูบเบอร์ที่กำลังตกต่ำ วิว YouTube ลดลง สปอนเซอร์หาย เลยกลับไปยังหมู่บ้านเกิดเพื่อถ่ายคลิปผีจริงจัง หวังจะเอายอดวิวสักล้านหนึ่งให้ได้ และเป้าหมายของเขาก็คือ บ้านร้างกลางป่าหมาก ที่เคยมีคนหายไปแบบลึกลับหลายคน แต่ไม่มีใครกล้าแตะเลย เพราะมีตำนานเกี่ยวกับผ้ายันเรียกทรัพย์ที่เคยอยู่ในบ้านนั้น
แล้วเขาก็ไปเปิดกล่องต้องห้ามสินะ
เป๊ะเลยจ้า เขาดันไปเจอกล่องเหล็กใต้พื้นบ้าน ภายในมีผ้ายันดำเก่าๆ พร้อมจดหมายเตือนว่า ถ้าเปิดด้วยความอยากจงเตรียมใจจ่ายราคาด้วยตัวเอง แต่แน่นอนว่าเขาไม่สน เขาหยิบขึ้นมาเพื่อใช้ในคลิป พออัปโหลดเท่านั้นแหละ วิวพุ่งกระฉูดจริงตามที่ต้องการ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ
วิญญาณมันตื่นแล้ว
ใช่เลย และที่โหดคือ มันไม่ใช่ผีที่ต้องปลดปล่อย มันคือบาปที่ตามกินทุกคนที่เกี่ยวข้อง แถมยังลามไปถึงคนดูคลิปนั้นด้วย
แล้วมันมีใครรอดไหมเนี่ย หรือแบบตายหมดทุกคนเลย
คือคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างทีมงานถ่ายทำก็เริ่มมีอาการแปลกๆ ตั้งแต่กลับออกมาจากบ้านนั้นแล้ว มีคนเริ่มพูดคนเดียว เหม่อลอย บางคนเห็นภาพหลอน คล้ายกับว่าของเนี่ยมันตามกลับมาด้วย ส่วนไก่เองก็ค่อยๆ เหมือนถูกกินจากข้างใน โดยเฉพาะตอนที่เขาเห็นคลิปของตัวเองเล่นเอง โดยที่ไม่ได้อัปโหลด
อือหือ แค่ฟังยังรู้สึกเหมือนมันอยู่ข้างหลังเลยอะพี่ คือมันไม่ใช่ผีที่มาโผล่ตุ้งแช่ แต่มันค่อยๆ แทรกเข้ามาเรื่อยๆ แบบหนึบๆ แต่น่ากลัวมาก เหมือนเรารู้ว่ามันอยู่แต่เราทำอะไรไม่ได้อะ
แล้วที่น่าหลอนหนักสุดคือช่วงตอนท้ายๆที่มีคนเริ่มเห็นตัวเองอยู่ในคลิป ทั้งที่ไม่เคยถ่าย ทั้งที่ไม่เคยส่งคลิปให้ใคร มันเหมือนมีใครบางคนกำลังส่องเราผ่านหน้าจอแล้วบันทึกไว้เอง
นี่มันเกินคำว่าผีไปแล้วอะพี่ มันคือคำสาปดิจิตอลดีๆ นี่เอง เหมือนบาปมันไม่ได้อยู่แค่ในอดีต แต่มันลามมาตามเทคโนโลยีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลยอะ
ถูกต้องเลยแพรวา มันคือการสะท้อนว่า ผีจริง ๆ คือความอยากของมนุษย์ และเมื่อความอยากเกินขอบเขต บางทีมันอาจเรียกสิ่งที่ไม่ควรกลับมา
เอาจริง ๆ เรื่องนี้มีความสะท้อนใจมากกว่าแค่หลอนนะ เหมือนเป็นบทเรียนว่า อย่าคิดว่าเราคุมทุกอย่างได้ เพราะบางอย่างมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้มนุษย์ยุ่ง
และจุดจบของแสงดาวก็คือจุดที่พีคสุด เพราะเธอเป็นคนที่ดูเหมือนจะดีสุด เธอเตือนทุกคน แต่สุดท้ายก็หนีไม่รอด เพราะเธอเองก็เคยมีความอยากเหมือนกัน แค่ไม่แสดงออก
โอ้โห เหมือนบาปมันไม่เลือกคนดีหรือคนเลวแต่มันเลือกคนที่เคยอยากจริง ๆอะแบบนี้ใครดูคลิปก็มีโอกาสโดนหมดเลยสินะ
นั่นแหละคือ plot twist สุดๆ ของเรื่องนี้ เพราะในตอนจบ คนดูกลายเป็นเป้าหมายรายต่อไปแบบไม่รู้ตัว
อย่าว่าแต่นั่งดูเลย ฉันแค่นั่งฟังยังรู้สึกเหมือนมันจะมองมาจากมุมห้องแล้วอะ
<laughs> ใช่ใช่ เอาเป็นว่าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วอยากรู้ว่าเรื่องเต็มมันหลอนแค่ไหน ยังไงต้องไปลองฟังในคลิปเรื่องเล่าเต็มจากช่องของเรานะครับ
ใช่ค่ะ คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เลยแล้วเตรียมหูฟังไว้ให้ดี เพราะบางเสียงจะกระซิบคุณในตอนที่คุณไม่ตั้งใจฟัง
ถ้าชอบเรื่องแนวนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสุดหลอนอีกหลายเรื่องที่เราจะมาเล่าให้ฟัง
ใช่เลยค่ะ แล้วถ้าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับของขลัง ผ้ายันต์หรือผีในคลิปมาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะ เราอยากฟังมาก
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าที่อาจจะทำให้คุณไม่กล้ากดเปิดคลิปตอนกลางคืนอีกเลย
คืนนี้ระวังสิ่งที่ตามออกมาจากจอนะคะ
สวัสดีครับ